สวัสดีครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเสื้อเชิ้ตผ้าลินิน สีขาวธรรมดาธรรมดาจากโลโลเพียนาเนี่ย ถึงขายได้ในราคาแบบเกือบ 25,000 บาท
อืม แพงมากนะคะ
ใช่ครับ ในขณะที่เสื้อแบบคล้ายๆกันเลยนะ จาก H&M ราคาแค่ประมาณ 500 บาทเอง
ต่างกันเยอะเลย
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ จิตวิทยาเบื้องหลังการขายสินค้าหรูๆพวกนี้
ค่ะ แหล่งข้อมูลของเราวันนี้มาจากวิดีโอชื่อ How to Use Psychology to Sell Luxury Items ของ Paul Russell จาก Luxury Academy นะคะ ซึ่งเขาจะเน้นเรื่องจิตวิทยาในการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้ากลุ่มที่มั่งคั่งสูงอะค่ะ
ครับผม ภารกิจของเราวันนี้ก็คือจะมาเจาะลึกกันว่ากลไกทางจิตวิทยาอะไรที่แบรนด์หรูเขาใช้สร้างความปรารถนาหรือ desire ขึ้นมา
ใช่ค่ะ ซึ่งมันไม่ใช่แค่การตอบสนองความต้องการหรือ need want แบบทั่วไปเลย
โอเค งั้นเรามาเริ่มแกะประเด็นนี้กันเลยดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ
จุดสำคัญแรกเลยคือสินค้าหรูเนี่ยมันเล่นกับความปรารถนาครับ ซึ่งเป็นอารมณ์ที่ทรงพลังมาก ไม่ใช่เรื่องความจำเป็นเลย
อืม จริงค่ะ
คือไม่มีใครจำเป็นต้องใช้เสื้อลอโรเพียนาราคาเป็นหมื่น หรือว่าขับรถ Mercedes S-Class จริงไหมครับ
ใช่ใช่นาฬิกาแคซิโอก็บอกเวลาได้เหมือนกัน
ถูกต้องครับไม่ต่างจาก Rolex เลย ในแง่ฟังก์ชันพื้นฐาน
แล้วความแตกต่างตรงนี้มันสำคัญยังไงคะ
อ๋อ ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมาก เพราะว่า
เพราะว่าวิธีคิดเรื่องการวิเคราะห์ความต้องการแบบเดิมๆอะค่ะ มันใช้ไม่ได้เลยกับตลาดสินค้าหรู
อ๋อ
คือความปรารถนามันผูกติดกับปัจจัยทางจิตวิทยาที่มันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลยค่ะ มันเป็นเรื่องของอารมณ์ เรื่องของอัตลักษณ์ตัวตน ไม่ใช่แค่ประโยชน์ใช้สอย
เข้าใจแล้วครับ ซึ่งประเด็นนี้มันก็โยงไปถึงเรื่อง identity markers หรือสัญลักษณ์บ่งบอกตัวตนใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ สินค้าหรูๆเนี่ยถูกมองเป็นเครื่องหมายแสดงความสำเร็จ ความมั่งคั่ง หรือว่าสะท้อนสถานะทางสังคม
อย่างกระเป๋า Hermes Birkin นี่ชัดเลย แพงมาก หายากมาก แต่คุณก็ยังต้องการสูงมาก
อืม
เพราะการได้ครอบครองมันคือการบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเองออกไปสู่โลกภายนอก ตรงนี้แหละครับที่มันน่าทึ่ง
ใช่ค่ะ ถ้ามองในภาพรวมใหญ่ ๆ ขึ้นไปอีกนะคะ มันไม่ใช่แค่ตัวผลิตภัณฑ์แล้ว แต่มันเหมือนการประกาศจุดยืนหรือมุมมองต่อตัวเอง แล้วก็สถานะในสังคมด้วยซ้ำ
เหมือนกับการซื้อสินค้าหรู กลายเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเอง หรือ self narrative ไปเลย
ถูกต้องค่ะ มันเป็นการสร้างเรื่องเล่าของตัวเองขึ้นมา
แล้วทีนี้พอเราเข้าใจเรื่องอารมณ์ เรื่องอัตลักษณ์แล้วคำถามต่อมาคือ แล้วจะขายของพวกนี้ยังไงล่ะครับ ในเมื่อลูกค้ากลุ่มนี้เขาไม่เหมือนลูกค้าทั่วไป
ประเด็นสำคัญเลยค่ะ คือต้องเปลี่ยนจากการขายหรือ selling เนี่ย ไปเป็นการช่วยให้ได้ครอบครองหรือ facilitating acquisition มากกว่า
ช่วยให้ได้ครอบครอง
ใช่ค่ะ คือลูกค้ากลุ่มมั่งคั่งสูง หรือที่เรียกว่า high net worth นะคะ เขาไม่ชอบให้ใครมาพยายามขายของใส่
อ่าฮะ
กับผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆ อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษาการเงิน ทนายความหรือหมอ
อ๋อ หมายความว่าคนที่จะนำเสนอสินค้าหรูก็ต้องปรับบทบาทตัวเอง
ถูกต้องค่ะ ต้องวางตัวเหมือนเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ให้คำปรึกษา ไม่ใช่พนักงานขายที่แบบจ้องจะปิดการขายอย่างเดียว
เหมือนอย่างเซลล์ขายซุปเปอร์คาร์ที่เขาไม่ได้ขายรถ แต่เขาช่วยลูกค้าเลือกรถที่มันสะท้อนไลฟ์สไตล์ หรือว่าร้านอัญมณีที่ไม่ได้ขายสร้อย แต่ช่วยลูกค้าได้เป็นเจ้าของชิ้นงานพิเศษนั้น
ใช่เลยค่ะ ภาพนั้นเลย ปฏิสัมพันธ์มันต้องให้ความรู้สึกเหมือนเป็นการมาปรึกษาหารือกันมากกว่า ซึ่งอันเนี้ยเป็นการปรับเปลี่ยนทัศนคติที่สำคัญมาก แล้วก็ท้าทายสำหรับคนขายเหมือนกันนะคะ
ๆครับผม อีกกลไกหนึ่งที่ผมว่าทรงพลังไม่แพ้กันเลย คือเรื่องความพิเศษเฉพาะตัวหรือ exclusivity
อืม อันนี้แรงขับเคลื่อนสำคัญเลย
มนุษย์เราลึกๆ แล้วต้องการความรู้สึกพิเศษกว่าคนอื่นนะครับ สังเกตได้ง่าย ๆ เลย
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ อย่างการได้เช็คอินขึ้นเครื่องบินก่อนคนอื่น หรือเวลาเรียกรถก็อยากเลือก Uber Black มากกว่า Uber X อะไรแบบนี้
อ๋อ ใช่ใช่
ไปจนถึงขั้นสุดยอดของความพิเศษอย่างบัตร American Express Centurion หรือที่เรียกกันว่า Amex Black Card
บัตรดำในตำนาน
ใช่ครับ ค่าแรกเข้าเป็นหมื่นปอนด์ ค่ารายปีอีก 5,000 ปอนด์ ทั้งที่ฟังก์ชันจริง ๆ อาจจะไม่ได้ต่างจากบัตรแพลตินัมมากมายขนาดนั้น
แต่ความรู้สึกที่ได้หยิบบัตรสีดำสนิทใบนั้นออกมาใช้ ที่มีคนถืออยู่แค่ไม่กี่พันใบในโลกเนี่ย
โห มันสุดยอดเลยใช่ไหมครับ
มันตอบสนองความต้องการทางจิตวิทยาลึกๆ เลยค่ะทำให้เกิดความพึงพอใจหรือแม้กระทั่งที่แหล่งข้อมูลเขาบอกว่าอาจจะรู้สึกเหนือกว่าคนอื่นนิดๆด้วยซ้ำ
ซึ่งนี่ก็เป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญของความปรารถนาในสินค้าหรูนั่นเอง
ใช่ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของความผูกพันทางอารมณ์ที่แบรนด์เขาสร้างผ่านเรื่องราวต่าง
อ๋อ เรื่อง storytelling ของแบรนด์ครับ
ๆ ค่ะ ทั้งประวัติศาสตร์ความเป็นมา มรดกที่ตกทอดกันมา หรืองานฝีมือที่แบบประณีตสุด
ซึ่งก็มีทั้งแบรนด์ที่แสดงออกชัดเจนใช้โลโก้เด่นๆ อย่าง Versace Gucci
ๆ กับอีกแบบที่อาจจะดูสุขุมกว่า เช่น Brunello Cucinelli ที่เขาจะสื่อสารความหรูผ่านคุณภาพ วัสดุ หรือการเล่าเรื่องที่ละเอียดอ่อนกว่า
แต่ก็สร้างความปรารถนาได้เหมือนกัน
ไม่แพ้กันเลยค่ะ เพราะเรื่องราวเหล่านี้มันช่วยสร้างความผูกพันทางอารมณ์ที่ลึกซึ้งทำให้ลูกค้ารู้สึกเหมือนกำลังซื้อส่วนหนึ่งของตำนาน ไม่ใช่แค่สินค้าชิ้นหนึ่ง
อืม น่าสนใจครับ
แล้วก็มีอีกประเด็นที่แหล่งข้อมูลเขาเน้นนะคะ คือเขาไม่ค่อยเห็นด้วยกับแนวคิด affordable luxury หรือความหรูหราที่เข้าถึงได้ง่ายเท่าไหร่
เอาทำไมล่ะครับ
เพราะเขามองว่าถ้าสินค้าหรือบริการมันเข้าถึงได้โดยคนทั่วไปง่ายเกินไป มันก็จะสูญเสียหัวใจสำคัญคือความพิเศษเฉพาะตัวที่เราคุยกันไปเมื่อกี้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมันขาดความ exclusivity ที่จำเป็นในการกระตุ้นความพึงพอใจทางจิตวิทยาแบบที่สินค้าหรูจริง ๆ เขามอบให้
ใช่ค่ะ มันทำให้ความรู้สึกพิเศษนั้นเจือจางลงไป
โอเคครับ งั้นพอจะสรุปได้ไหมครับว่า หัวใจสำคัญของสินค้าหรูเนี่ย ก็คือการสร้างความปรารถนาขึ้นมา
ใช่ค่ะ
โดยใช้การเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกตัวตน หรือ identity marker
อือหือ
อาศัยพลังของความพิเศษเฉพาะตัวหรือ exclusivity
ค่ะ
แล้วก็นำเสนอผ่านประสบการณ์ที่ผู้เสนอขายต้องทำตัวเหมือนเป็นผู้เชี่ยวชาญ ไม่ใช่เซลส์แมน
ถูกต้องเลยค่ะ สรุปได้ครบถ้วนเลย
พอเราเข้าใจกลไกพวกนี้มันก็ช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะครับว่าทำไมของหรูๆมันถึงได้แพงขนาดนั้น แล้วคนก็ยังยอมจ่ายยังอยากได้กันอยู่
จริงค่ะ แล้วความรู้นี้จริง ๆ ไม่ใช่แค่มีประโยชน์กับคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมสินค้าหรูโดยตรงเท่านั้นนะคะ
อืม ยังไงครับ
แต่มันช่วยให้เราเข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภคในภาพรวมได้ดีขึ้นด้วย เข้าใจเรื่องการสร้างแบรนด์ แล้วก็พลังของอารมณ์ในการตัดสินใจซื้อ ซึ่งมันใช้ได้กับสินค้าทุกระดับราคาเลย ไม่จำเป็นต้องเป็นของแพงเสมอไป
น่าสนใจมากครับ ก่อนที่เราจะจบการพูดคุยกันวันนี้ ผมมีคำถามทิ้งท้ายชวนให้ลองคิดกันต่อเล่น ๆ นะครับ
ได้เลยค่ะ ว่ามาเลย
คือแหล่งข้อมูลที่เราคุยกันเนี่ยเขาเน้นเรื่องการฉายภาพลักษณ์ออกไปสู่ภายนอกใช่ไหมครับ ทั้งเรื่องสัญลักษณ์บ่งบอกตัวตน เรื่องความพิเศษต่าง
ใช่ค่ะ การส่งสัญญาณบอกคนอื่น
ๆ คำถามคือ แล้วอะไรคือรางวัลหรือเหตุผลทางจิตวิทยาภายใน ที่คนคนหนึ่งอาจจะได้รับเมื่อได้ครอบครองสินค้าหรูจริง ๆ นอกเหนือจากการบอกสถานะให้คนอื่นรู้
โอ้โห คำถามน่าคิดมากเลยค่ะว่า เบื้องหลังลึกๆในใจตัวเองเนี่ย มันคืออะไรกันแน่
ครับผมก็เป็นเรื่องที่น่าเก็บไปขบคิดกันต่อดูนะครับ